เฮ้ยผมไปเจอกระทู้หนึ่งมา น่าสนใจมากเลย เขาถามว่าทำไมเวียดนามดูทันสมัยกว่าไทย ตอนแรกผมนี่งงเลยนะ แบบอะไรนะ เวียดนามเนี่ยทันสมัยกว่าไทย แต่พออ่านไปมันก็มีเหตุผลของเขาอยู่เหมือนกัน เจ้าของกระทู้เขาเริ่มด้วยการโชว์ภาพสกายไลน์ของกรุงเทพครับ ตึกสูงระฟ้า สนามบินสุวรรณภูมิก็ใหญ่โตอลังการ แล้วก็ตัดภาพไปที่ฮานอย เมืองหลวงของเวียดนามมันดูเงียบกว่าจริง ๆ ดูไม่หวือหวาเท่ากรุงเทพ แล้วเขาก็พูดถึงจุดสำคัญเลยครับ เขาบอกว่าประเทศไทยมันรวม ศูนย์ความเจริญไว้ที่กรุงเทพ เมืองอื่นๆ เลยดูต่างกันชัดเจน แต่เวียดนามน่ะเขามีหลายเมืองที่ดูพัฒนาไปพร้อมกัน ทั้งโฮจิมินห์ ดานัง ยาจาง ทุกเมืองคือดูดีเลยครับ เขาโชว์ภาพโฮจิมินห์ ตึกสูงเต็มเมือง มีรถแม่น้ำแบบทันสมัย มีเคเบิลคาร์ข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลกอยู่ที่ฟูกัว บานาฮินซันเอเชียปาร์คก็คือดูพรีเมียมสุดๆ บริษัทไอทีก็เยอะสตาร์ทอัพก็เยอะ บอกว่าเวียดนามมีสตาร์ทอัพเยอะที่สุดในอาเซียนด้วยนะ สรุปคือเขามองว่าเวียดนามดูทันสมัย เพราะเขากระจายการพัฒนา ไม่ได้รวมไว้แค่เมืองหลวงแบบบ้านเรา ฟังแล้วก็คิดตามเลยครับ มุมนี้ก็น่าสนใจจริง เรามาลองฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกัน ว่าจะรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ ความคิดเห็นแรกบอกว่าคำตอบนี้ค่อนข้างจะเพ้อเจ้อครับ ฮานอยและโฮจิมินห์ซิตี้ไม่ได้ทันสมัยขนาดนั้น และไม่สามารถเปรียบเทียบกับกรุงเทพได้เลย มันค่อนข้างจะเพ้อและตลกเมื่อคุณกล่าวว่าฮานอยและโฮจิมินห์ดูทันสมัยกว่ากรุงเทพ และประเทศไทยล้ำหน้ากว่า 20 ปีในทุกด้านของโครงสร้างพื้นฐานและการพัฒนา คุณกำลังแสดงภาพของพื้นที่ที่ร่ำรวยน้อยๆ ซึ่งไม่สะท้อนถึงประชากรส่วนใหญ่ของเวียดนามเลย ผมไม่ได้เป็นคนไทยนะครับ ความคิดเห็นที่ 2 บอกว่า ผมชอบคนเวียดนามที่มีความขยันและความมุ่งมั่นอย่างมาก เคารพเวียดนามที่สามารถขับไล่พวกอำนาจตะวันตกออกไปได้ สักวันเวียดนามจะตามทันประเทศไทย หรือแม้แต่แซงหน้าประเทศไทยได้ ถ้าพวกเขายังคงทำงานโดยทัศนคติแบบนี้ ขอให้ยังไม่หยิ่งในตอนนี้ เพราะตอนนี้โรงงานเครื่องซักผ้าและตู้เย็นได้ย้ายจากไทยไปเวียดนามแล้ว ในขณะที่ไทยกำลังลงทุนอย่างหนักในภาคเทคโนโลยีขั้นสูงที่เรียกว่าอุตสาหกรรม 4.0 และมีการลงทุน 2 ล้านล้านบาทในโครงสร้างพื้นฐานใหม่ ส่วนเวียดนามยังต้องลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานอีกเยอะ ผมอาศัยอยู่ในอาคารสูงชั้นที่ 50 ความสูงกว่า 160 เมตร และอาคารนี้ยังไม่ติดอันดับ 20 แรกในกรุงเทพ ภาพที่คุณแสดงออกมาเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ของกรุงเทพเท่านั้น ถึงแม้จะเป็นแหล่งข้อมูลที่คุณอ้างถึงก็ตาม ความคิดเห็นที่ 3 บอกว่า เวียดนามดูรวยกว่าไทย แต่จริงๆ แล้วมันแค่ภาพลวงตา ถ้าคุณนั่งแท็กซี่จากสนามบินฮานอยเข้าไปในตัวเมืองฮานอย คุณจะเห็นตึกสูงตึกสูง ที่ดูทันสมัยหลายแห่งที่เปิดไฟสว่าง แต่ความจริงคือตึกเหล่านั้นสร้างไม่เสร็จดี คุณภาพแย่ และบ่อยครั้งมีแค่กลุ่มคนจากชนบทมาเช่าห้องอยู่ในสภาพที่แย่มาก เจ้าหน้าที่รัฐที่ทุจริตซื้ออพาร์ตเมนต์เหล่านี้ในราคาถูกมหาศาลแล้วพยายามจะปล่อยเช่า เวียดนามมีทั้งเสียงดังกลิ่นฉี่และสภาพที่แออัด อย่าถูกหลอกฮานอยไม่เหมือนเซี่ยงไฮ้เลย ตามที่รัฐบาลต้องการให้คุณเชื่อ ความคิดเห็นที่ 4 พูดว่า ภาพนั้นคือกรุงเทพประเทศไทยไม่ใช่เวียดนาม อย่างที่ 2 คุณยังไม่สามารถเปรียบเทียบที่ไหนในเวียดนามกับกรุงเทพได้เลย โครงสร้างพื้นฐานของกรุงเทพล้ำหน้ากว่าเวียดนามถึง 20 ปี และความคิดเห็นสุดท้ายบอกว่า ประเทศไทยที่ซึ่งผมเป็นผู้อาศัยและนักขี่จักรยานมือใหม่ และผมชอบมาก นี่คือนั่งขี่จักรยานระยะทางไกลครั้งแรกจากกรุงเทพไปยังภาคเหนือของประเทศไทย 380 กิโลเมตร ประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช้ระบบเมตริอย่างเป็นทางการ เหมือนกับออสเตรเลีย จีน และยุโรป ยกเว้นอดีตอังกฤษ ตอนนี้คือสหราชอาณาจักรแต่ไม่ต้องห่วง พวกเขาก็กำลังจะใช้ระบบเมตริเหมือนกัน เราลองมาฟังความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนามกัน ความคิดเห็นแรกบอกว่า ผมเป็นคนเวียดนามนะครับ เห็นกระทู้นี้แล้วก็รู้สึกภูมิใจนะที่คนต่างชาติมองว่าเวียดนามดูทันสมัยขึ้น ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเมืองต่างๆ อย่างโฮจิมินห์ ดานัง ยาจาง หรือแม้แต่ฟูก๊วกพัฒนาเร็วมาก ไม่ใช่แค่เรื่องตึกสูงหรือห้างสรรพสินค้า แต่เป็นการลงทุนในระบบขนส่ง สาธารณูปโภค และแหล่งท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์ ที่สำคัญคือรัฐบาลพยายามกระจายการพัฒนาไปหลายเมือง ไม่ให้รวมศูนย์แค่ที่ฮานอย ผมคิดว่าแนวทางนี้ช่วยให้ภาพรวมของประเทศดูเจริญขึ้นทั่วถึงมากกว่า ความคิดเห็นที่ 2 บอกว่า ส่วนตัวผมเคยไปเที่ยวไทยมาแล้วครับ กรุงเทพนี่อลังการสุดๆ ทั้งรถไฟฟ้าห้างใหญ่ การท่องเที่ยวคือจัดเต็ม แต่พอกลับมามองที่เวียดนาม ผมก็รู้สึกว่าเรากำลังเดินหน้าเร็วมากจริงๆ หลายเมืองในเวียดนามเริ่มมีจุดขายของตัวเอง เคเบิลคาร์ข้ามทะเลที่ฟูก๊วก บานาฮินที่เหมือนเมืองยุโรป ระบบขนส่งแม่น้ำในโฮจิมินห์ก็พัฒนา รวมถึงการเติบโตของบริษัทเทคโนโลยีและสตาร์ทอัพที่กำลังมาแรง เรายังตามหลังไทยในหลายด้าน โดยเฉพาะเรื่องความเป็นระบบและบริการนักท่องเที่ยว แต่ก็ภูมิใจที่ตอนนี้เวียดนามไม่ใช่แค่ประเทศเกษตรกรรมแบบเมื่อก่อนแล้ว ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า มีคนถามว่าเวียดนามดูเจริญกว่าไทยไหมสำหรับผมมันไม่ใช่เรื่องของใครเหนือกว่า แต่มันคือแนวทางการพัฒนาที่ต่างกัน เวียดนามเราพยายามพัฒนาเมืองระดับรองให้ทันสมัย ไม่ให้ทุกอย่างกระจุกตัวอยู่แค่ในฮานอย ส่วนไทยมีกรุงเทพที่พัฒนาไปไกลมาก แต่นอกเมืองหลวงอาจจะดูต่างกันเยอะ สุดท้ายแล้วทั้งสองประเทศก็มีจุดแข็งของตัวเอง ผมว่าเราเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้ครับ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ผมมาจากเมืองดานัง และผมเห็นว่าเมืองของผมเปลี่ยนแปลงไปมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีสะพานใหม่ๆ ตึกทันสมัยเพิ่มขึ้น และการท่องเที่ยวก็เติบโตเร็วมาก ผมคิดว่าสาเหตุที่บางคนรู้สึกว่าเวียดนามดูทันสมัย ก็เพราะว่าเมืองอย่างดานังเองก็ได้รับการพัฒนา ไม่ใช่แค่โฮจิมินห์หรือฮานอยเท่านั้น ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า พูดกันตามตรงนะครับ ไทยยังคงนำหน้าเราในเรื่องการท่องเที่ยวระดับสากลและโครงสร้างพื้นฐาน แต่ในเวียดนามเรามีจิตวิญญาณของการพัฒนาอย่างเต็มที่ เรากำลังก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่แค่ในเรื่องหน้าตาเมือง แต่ยังรวมถึงเทคโนโลยีการศึกษาและสตาร์ทอัพด้วย มันน่าตื่นเต้นมากที่ได้เห็นว่าเรามาไกลแค่ไหนแล้ว และความคิดเห็นสุดท้าย ผมรู้สึกภูมิใจที่เห็นเวียดนามได้รับการยอมรับแบบนี้ ประเทศเราก็ยังมีปัญหาเหมือนประเทศอื่นๆ แต่พอมีคนเอาเราไปเปรียบเทียบกับไทยในทางบวก มันแสดงให้เห็นว่าความพยายามของเรากำลังได้ผล ผมไม่ได้มองว่าเป็นการแข่งขันนะครับ แค่ดีใจที่เวียดนามเริ่มโดดเด่นขึ้นในสายตาชาวโลก